สวัสดีครับผมช่างโยนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีติดตั้งจอ Android ตรงรุ่นของ Toyota รีโว่ นะครับ คันนี้ก็มีจอเดิมอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเราจะติดตั้งเป็นจอ Android ขนาด 10 นิ้วนะครับตัวนี้เป็นจอตัวใหม่นะครับที่จะติดตั้งเข้าไปอันนี้จอเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มถอดกันเลยครับ ก็ รีโว่ เริ่มถอดจากหมุดครอบเรือนไมล์ก่อนนะครับ เรือนไมล์ก็จะมีหมุดอยู่2ตัว นี่ครับถอดหมุดออกตัวที่1นะครับตัวที่2 2ตัวนะครับ เมื่อถอดหมุดออกแล้วก็ดึงครอบเรือนไมล์ออกนะครับ ก็เอาคาไว้อย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ชิ้นต่อไปชิ้นนี้นะครับ ชิ้นด้านบนก็ดึงออกได้เลยนะครับ จับตรงนี้นะครับดึงออก ไล่มาครับ นี่ครับ ชิ้นต่อไป เก๊ะนะครับ ดึงออกได้เลยนะครับไม่ต้องเปิดฝานะครับถ้าเปิดฝามันจะเป็นรอยบาดตรงนี้นะครับก็ดึงจับตรงนี้ดึงครับ แล้วก็ถอดแผงแอร์ออกนะครับแผงปุ่มแอร์ตรงนี้นะครับก็ให้จับตรงนี้นะครับ เอามือจับตรงนี้ จับตรงนี้ดึงนะครับ ดึง นี่ครับ แล้วเราจะเห็นน็อตอยู่4ตัวครับตัวที่1ตัวที่1อยู่ตรงนี้แล้วตัวที่2ครับตัวที่3ตัวที่4นะครับ ให้ถอดน็อต4ตัวออกนะครับ แป๊บหนึ่งพี่ มีน็อต4ตัวนะครับรุ่นนี้ ถอดน็อต4ตัวออกแล้วดึงออกได้เลยนะครับ แล้วมันจะติดสายไฟตรงนี้นะครับให้ก็กดออกครับ วิธีกดกิ๊บตัวนี้ออกก็กดแล้วดึงออกได้เลยนะครับ นี่ก็กด แล้วดึงออกครับตัวนี้เป็น ปลั๊กกล้องนะครับตัวนี้เป็นปลั๊ก control พวงมาลัย นี่เป็นปลั๊กไฟ อันนี้ปลั๊กลำโพงหลัง ก็วิธีถอดก็กดก่อนนะครับกดตรงนี้แล้วก็ดึงออกนะครับ ในสาย USB นี้ปลั๊ก FM ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็กิ๊บเราต้องใช้กิ๊บตัวเดิมนะครับก็ถอดไว้ แล้วก็อันนี้ก็ต้องถอดออกนะครับเพื่อไปใส่กับหน้ากากชิ้นใหม่ ก็ อุปกรณ์ที่ให้มาก็จะเป็นปลั๊กตรงรุ่นทั้งหมดนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องตัดต่อสายไฟ ตัวนี้ก็จะเป็นปลั๊กกล้องหลังนะครับ แล้วก็ ชุดปลั๊กไฟปลั๊กลำโพงปลั๊ก control พวงมาลัยนะครับ ตรงรุ่นหมดเลยนะครับ นะครับ <coughs> เสียบตรงรุ่นครับ เสียบตรงรุ่นเลยนะครับ อันนี้ปลั๊ก FM ครับเสียบตรงรุ่น แล้วก็จะมีเสา GPS มาให้นะครับ ว่ารุ่นนี้มี GPS นำทางด้วย เสา GPS ผมจะติดตั้งไว้ในเสา A ฝั่งซ้ายนะครับ ก็ต้องถอดประกับเสา A นะครับ แล้วก็เปิดฝาตรงนี้ออกนะครับ ใช้ตัวทีครับเบอร์ 10ไม่เหมือนกันเลย ก็ดึงออกนะครับ แล้วก็เสา GPS นี่เป็นกาว 3M แตะเข้าไปตรงนี้ครับ แตะเข้าไป แล้วสายครับล่อนเข้ามาข้างในนี้ นะครับแล้วก็ใส่ประกอบเสากลับเข้าไปครับ แล้วก็ประกอบยางเข้าไปครับ ชุดนี้ก็จะเป็นสาย USB นะครับ เอาไว้ในเก๊ะเลยนะครับ จอรุ่นนี้จะให้มา2ชุดนะครับ ก็เปิดเก๊ะออกมาครับ ก็สายร่อนเข้าไป นี่แล้วก็ปิดเก๊ะเข้าไป ตัวนี้จะเป็นปลั๊กกล้องหลังนะครับ ต่อเข้ากับตัวนี้เราเสียบเข้าไป
ฮัลโหลครับ ครับ อ๋อครับเป็นรถรุ่นไหนครับพี่ FB FB หรือ FD ครับ
แล้วพวกนี้เอาสาย cable tie รัดไว้นะครับ
อ๋อครับผม มีครับ ครับผมถ้าเป็น
นะครับเป็นปลั๊กตรงรุ่นนะครับไม่ได้ตัดต่อสายไฟนะครับตัวนี้ แล้วก็ ตัวนี้นะครับเอาเสียบเข้ารูนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นเสา Wi-Fi นะครับ ให้ใส่กับรูด้านล่างครับ อันนี้เสา GPS นะครับก็หมุนเข้าตรงนี้ ส่วนปลั๊กอื่นก็พวกนี้มันจะบังคับช่องมันอยู่แล้วนะครับ ไอ้สกรูที่ถอดออกเมื่อกี้ก็เอาหมุนเข้ากับรูเดิมนะครับ มี4ตัวนะครับ แล้วก็ปลั๊กนี้ก็เอาเสียบเข้าที่เดิมนะครับ ลืมใส่กิ๊บ ที่ถอดออกก็ต้องใส่ด้วยนะครับ ครับแล้วก็ มีปุ่ม control พวงมาลัยนะครับ ตัวนี้ก็ต้องเซต control พวงมาลัยด้วยนะครับ ก็กดไปที่เมนู กดไปที่รูปพวงมาลัยครับ แล้วกดเริ่มต้น แล้วกดล้าง แล้วทีนี้เซตทีละปุ่มนะครับ เพิ่มเสียงเนี่ย ก็กดตรงนี้ก่อนแล้วก็ เพิ่มเสียง แล้วกดลดเสียงนะครับ แล้วก็มากดลดเสียง แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็กดปุ่มนี้ เพลงถัดไปก็กดปุ่มนี้ ปุ่มโหมด ก็กดโหมด อันนี้ผมจะเซตเป็นปิดเสียงนะครับ ปิดเสียง แล้วก็รับสายวางสายก็มีตอบ รับสายออกก็วางสายนะครับ เมื่อเซต ครบทุกปุ่มแล้วให้กดตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ก็กดย้อนกลับ ตรงนี้ก็จะสามารถใช้งานได้เลยนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียง แล้วก็ จะมีกล้องหลังนะครับเรามาลองดูว่ากล้องหลังจะใช้งานได้หรือเปล่า ก็เข้าเกียร์ถอยครับ นี่ครับ อันนี้เป็นภาพจากกล้องหลังเดิมนะครับ เมื่อเซตระบบ ครบแล้วก็สามารถประกอบได้เลยนะครับ เรียบร้อยครับ ก็ประกอบเข้าไป ประกอบเก๊ะเข้าไป กดเข้าไปอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็คิ้วด้านบน กดเข้าไปเลย กดเข้าไป กดเข้าไป แล้วก็ใส่ครอบเรือนไมค์ ครอบเรือนไมค์ก็ หมุด ตอนเอาเข้าไม่ต้องหมุนเข้านะครับ ก็ใส่เข้าไปแล้วก็กดเลยนะครับ มันเป็นพลาสติกกดเข้าไป เรียบร้อยครับ